ครับ แม่เอ้ย 4 โมงเย็นๆ แล้วนะ กดไลค์กดแชร์เข้ามา กดไลค์กดแชร์ เท่าไหร่วะ 12 24 36 18 60อ๋อวันนี้72นะ เมื่อคืนหลับ 4 ทุ่มแล้ว72 คืนหลับ4 ทุ่มเลย ชื่ออะไรตัวเล็ก ตัวเล็กเหรอตัวเล็กจริงว่า อายุกี่ปีอะตัวเล็ก เด็กน้อยเปล่าวะ เด็กน้อยชอบสมัคร ใส่อายุเยอะไง โดยหลักแล้วตัวเองยังไม่มีสิทธิ์ เพราะว่าสมองยังไม่แข็ง เฮงเฮง เฮงเฮงนี่ ที่มีสีขาหรือเปล่า ใช่ไหม เห่าได้ไหมเฮงเฮง นี่เข้ามาเป็นร้อยกดไลค์แค่3 คน กลัวมือจะเป็นง่อยไง กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ฟรีไม่เสียตังค์ โอ้คันว่ะ ไม่ได้อาบน้ำ7 วันแล้ว อาบน้ำไม่ได้ล้างหน้าล้างตาอย่างเดียวเลย10 องศาถ้าเป็นคุณอาบน้ำไหม10 องศาอ่ะ อาบน้ำอุ่นก็ ผิวมันจะแตก อะไรไปไหม ไปไหนอ่ะ ไปไหนเฮงเฮง เปลี่ยนชื่อใหม่ไป โอ้นี่ลูกบ้านให้ ตังค์500เนี่ย ไปกิน KFC ซะหน่อยนะ บ้างเอาตังค์ให้500ปีใหม่ ชาเขียวมันเป็นไหม รับ บ้างเอาตังค์500ชาเขียว ขนม โอ้โห อดอยากมาตั้งนาน อ้วงยิ่งกับหมูเลย อ้วงไปหมูเลยตอนเนี้ยอ้วงมากเลย กาแฟชงก็ไม่กิน อะไรวะชนแก้ว เฮงๆ ทำไมพิมพ์อะไรภาษาอะไรก็ไม่รู้น่ะ เราเขียนหนังสือเป็นหรือเปล่า เด็กน้อยเปล่าเนี่ย ยังกินนมอยู่เปล่าเนี่ย เฮงๆ มากดไลค์กดแชร์ก็มากดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ นี่กดไลค์4 คนละปกตินี่ไม่ถึง4อ่ะ คน2 คน3เต็มที่3 คนนะ ไม่รู้ว่านี่ไอ้ กดไลค์ฟรีเนี่ยไม่เสียตังค์ เอาแล้วเฮงเฮงเอ้ยอยู่อนุบาลหรือเปล่าวะเนี่ยเฮงเฮงเนี่ย ไปกดอะไรมั่วไม่รู้ กดไปเรื่อยอ่ะ อ้าว ส่งรูปหน้าผีใหม่แล้ว ส่งรูปหน้าเลย ปลานั่นหรือเปล่า ปลาปักเป้าหรือเปล่า ส่งรูปปลาปักเป้าเหรอ โอ้ยคันมากเลยเนี่ย ไม่ได้อาบน้ำ7 วันแล้ว มันเย็นนะมันเย็นมากเลย เมื่อคืน8 องศา เชียงรายอ่ะ 8 องศานะเชียงรายนะ โอ้โห เย็นถึงหำเลยอ่ะ ขนาดหำเย็นๆเลยอ่ะ เพ่งเพ่ง เพ่งเพ่ง อะไรไปไหม ไปไหนอ่ะ ไปเลยไปเลย ไปไปไป โทรหาเขาล่ะ มาถามส่งของ อ่า ม่าไม่รู้เรื่องเลย เอาเมียไปพม่าไง พม่าหอยเหม็นนะ ใครจะไปมีเมียพม่านะเว้ย พม่าหอยเหม็นนะ ดมหอยมา ใครมีเมียพม่าพม่าหอยเหม็น นะ เดี๋ยวจะได้หอยเหม็นก็เอาเมียเป็นพม่า ไปไหม ไปไหนอ่ะ เฮงเฮงนี่มั่วแล้ว สี่ขาหรือเปล่าเฮงเฮงมีสี่ขาไหม มีสองขาหรือสี่ขา 54นี่ไม่ธรรมดานะ ได้ตั้ง500แล้วไม่แน่มันอาจจะให้ผู้กอง เออ มันให้ผู้กองก็แบ่งคนละครึ่ง500แต่มันก็ไม่ต้อง เดี๋ยวมันให้เองอะ ถ้ามันไม่ให้ ได้แล้ว หลังหนึ่ง500โหหรูแล้ว10หลังเท่าไหร่ล่ะ เออ ถ้ามันให้ทุกหลังก็50หลังคูณไปดิ เท่าไหร่ ตังเท่าไหร่ เกือบ 2-3 หมื่นนะแบ่งคนละ 15,000ปีละ 15,000 ปีใหม่สงกรานต์ได้หมด 100-200 ตังค์เท่านั้นน่ะ ต้องทำงานดีนะ ตำรวจไม่ต้องไปรีดไถประชาชน ลูกน้องดีแต่นายไม่ดี นายสั่งก็ต้องไปไม่ไปก็ไม่ได้ ตำรวจบางคนก็ดีนะ นี่ก็บ้าเมียพ่อแม่ไม่ดูแลเลย ว่าแม่มันตายไปแล้ว มาแต่พ่อ พ่อคนเดียวไม่มีปัญญาดูแล 2-3 เดือนมันก็ต้องกลับไปดูพ่อ ทั้งเดือนไม่หยุดไม่ลาทำงานเดือนนึงอ่ะหยุด4 วันอยู่แล้ว หยุดวันไหนก็กลับ ในปีนึงก็กลับบ้านครั้งนึงอ่ะ กลับบ้านครั้งครั้งมึงก็บ้าเมียมึงไปตามเมีย มันต้องคุยกันได้ มึงไปตามเมียทุกอย่างมัน ก็ไม่ต่างอะไรจากควาย ไม่ต้องเป็นคนเลยเป็นควายเลย เป็นเด็กนี่ดีนะโตมาทำไมมันเหี้ยอย่างนี้วะ โตมานี่เปลี่ยนเป็นคนละเรื่องเลยอะ อ้าวเฮงเฮงไปไหนแล้ว ใส่วันนี้คืนนี้จะได้นอน คืนนี้ทุ่มสองทุ่มหลับแล้ว ครับ จะไปขับแก๊ปอีกแล้ว